เป็นเวลาเกือบ 20 ปีของเกม MMORPG ระดับตำนานอย่าง Ragnarok Online ที่ออกมาโลดแล่นให้ผู้เล่นน้อยใหญ่ได้สนุกสนานไปกับการเดินทางในอาณาจักร Rune-Midgarts จากเด็กน้อยหัวเกรียนสู่เด็กหนวดวัยทำงาน Ragnarok Online ยังคงครองใจเราเสมอมา และในปี 2564 ตำนานบทใหม่จากมือผู้พัฒนาดั้งเดิมอย่าง Gravity ก็ได้รับการสานต่อจนมาถึงวันนี้ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Gamer Inside และนี่คือ Special Episode Ragnarok X Next Generation นับว่าเป็นเวลากว่า 6 เดือนแล้วที่ตัว Ragnarok X Next Generation เปิดตัวในบ้านไทยเรา จากที่ตัวผมเองก็ยังคงวนเวียนอยู่ในเกมออนไลน์ชื่อดังอย่าง Ragnarok ในระยะเวลาที่ตัวเกมเปิดตัวนั้นก็ถือได้ว่าเรียกเสียงฮือฮาได้เป็นอย่างดี ไม่ว่าจะเป็นหน้าเก่าหน้าใหม่ที่จะต้องสัมผัสกับประสบการณ์ครั้งใหม่ในการผจญภัยในโลกที่เปิดกว้าง ภายใต้ชื่อของเกม MMORPG สุดคลาสสิก ตัวเกมเปิดตัวให้กับเครื่องมือถือบนแพลตฟอร์มทั้ง iOS Android สไตล์ 3D เต็มรูปแบบ เราจะพบกับแผนที่ต่างๆ และเมืองที่แสนคุ้นเคยอย่างเช่นเมืองหลวงโพรนเทรา เมืองนักเวทเกรฟเฟน เมืองพ่อค้าอัลเบอร์ตา และเมืองนักธนูอย่างเพยอน และเมืองต่างๆที่กำลังจะเข้ามาในอนาคตครับ โครงสร้างเมืองยังคงเหมือนเดิมแทบทุกอย่าง แต่เราจะได้สัมผัสกับมุมมองใหม่ๆ และมันเปรียบเสมือนกับการผจญภัยครั้งใหม่ในดินแดนแห่งเดิม แต่ก็ไม่ได้เหมือนเดิมทุกอย่างครับ เพราะมันครบรอบครึ่งปีก็เลยมีกิจกรรมใหม่ๆ เพิ่มเติมเข้ามาด้วยซึ่งเดี๋ยวผมจะเก็บเอาไว้พูดทีเดียวเลยก็แล้วกัน โดยในปัจจุบันนั้นอาชีพภายในเกมจะเริ่มต้นด้วยอาชีพเริ่มต้น เหมือนกับตัวเกมคลาสสิกอย่าง Novice และเมื่อเก็บค่าประสบการณ์ไปจนถึง Job Level ที่ 10 จะสามารถเปลี่ยนคลาสไปเป็น 6 อาชีพหลักอย่าง Swordman หรือมันต้อง Swordman นะครับ Knight ก็จะกลายเป็น Lord Knight Acolyte Priest High Priest Merchant ก็จะกลายเป็น Blacksmith Whitesmith Thief ก็จะกลายเป็น Assassin Assassin Cross Magician ก็จะสามารถกลายเป็น Wizard High Wizard และสุดท้ายอาชีพยอดนิยมอย่าง Archer ก็จะกลายเป็น Hunter และ Sniper Ragnarok X Next Generation ว่าด้วยเรื่องของการเดินทางของ Novice ที่กลายเป็นผู้กล้าออกเดินทางเพื่อปกป้องอาณาจักร Rune-Midgarts โดยในเรื่องของตัวเกมผู้เล่นจะพบกับอุปสรรคและปัญหาภายในเกมให้แก้มากมาย และมิตรภาพของเหล่าตัวละครมากมายภายในเกม และแน่นอนว่าเมื่อเราพูดถึงเกม MMORPG มันจะต้องมีระบบการเก็บเลเวลอยู่แล้ว การเก็บค่าประสบการณ์ในเกมนี้จะมีระบบที่ช่วยให้เก็บค่าประสบการณ์ได้รวดเร็วยิ่งขึ้นอย่าง Odin Blessing ซึ่งเจ้า Odin Blessing นั้นจะเป็นแทบทุกอย่างของตัวเกมนะครับในการหาค่าประสบการณ์ การเก็บค่าประสบการณ์ด้วย Odin's Blessing นั้นจะเพิ่มค่าประสบการณ์ในขณะที่เปิดใช้งานเป็น 5 เท่า ทั้งการ drop Zeny drop Rate และ EXP ในแต่ละวัน จากจุดที่แล้วนั้น Odin Blessing จะเก็บได้แค่เพียง 2,000 point ต่อวัน ซึ่งการเก็บ point Odin Blessing นั้นจะทำได้ 2 วิธีคือ 1. ทำ Daily Mission หรือ Quest Board ที่จะเป็น mission ให้ผู้เล่นได้ทำ10 mission ต่อ 1 วัน 1 Quest ก็จะได้ Odin Blessing 140 Point และมีโอกาสสุ่ม Quest Board ประจำวันได้รางวัล 2 เท่าอีกด้วย อีกวิธีหนึ่งก็จะเป็นวิธีการ AFK ครับ คือใช่แล้วครับ มันคือการยืนในเมือง Prontera ทุก 30 วินาทีแล้วก็จะได้ Odin Blessing 10 Point และในทุก 12 นาฬิกาและ 20 นาฬิกาหากผู้เล่นยืนอยู่ตรงน้ำพุใจกลางเมือง จะได้รับ Point ไวขึ้น ทำให้ผู้เล่นที่สายที่ไม่ค่อยมีเวลาเล่นนั้นสามารถเล่นได้ง่ายขึ้นด้วยนั่นเอง นอกจากนั้นการใช้ Odin Blessing ยังมีผลต่อระบบปาร์ตี้ที่จะเพิ่มค่าประสบการณ์ได้หากสมาชิกภายในปาร์ตี้มีอาชีพไม่ซ้ำกันจะได้ EXP โบนัสตามจำนวน เช่น 3 คนนั้นอาชีพไม่ซ้ำกันก็จะได้โบนัสอยู่ที่ 110% หาก 5 คนไม่ซ้ำก็จะได้อยู่ที่ 120% ในส่วนของ monster นั้นผู้เล่นจะได้พบกับ monster หน้าใหม่และหน้าเก่าไม่ว่าจะเป็นเจ้าโพริงมาสคอตสุดน่ารักประจำเกม Ragnarok นะครับ จริงๆ แล้วมันเป็นเหงื่อนะครับ ไม่ได้น่ารักขนาดนั้นเออนั่นแหละ หรือจะเป็นบอส monster สุดโหดหน้าเก่าอย่างบอสนักดาบ Doppelganger และเสริมทัพด้วย monster และบอสหน้าใหม่อีกมากมาย ให้ผู้เล่นได้จัดปาร์ตี้ล่าบอส แต่ขอเตือนไว้ก่อนครับว่าบอสใน ROX นั้นไม่ง่ายเหมือนที่ผ่านๆมา ผู้เล่นจำเป็นจะต้องล่ากันเป็นทีม ดังนั้นจะต้องมีการวางแผนที่ดีพอสมควรทำให้การเล่นเป็นปาร์ตี้นั้นสำคัญขึ้นมาอย่างมากเลยทีเดียว สิ่งที่น่าสนใจสำหรับภายในเกมถูกเพิ่มขึ้นมาอย่างระบบ Life Skill เป็นเหมือนอาชีพเสริมที่จะให้ผู้เล่นทำเงื่อนไขต่างๆ เพื่อการอัปเกรด skill ในการใช้ชีวิต เช่น skill การขุดแร่ ตกปลา เก็บเกี่ยว การหลอม หรือแม้กระทั่งการปรุงอาหาร โดย skill ต่างๆ เหล่านี้จะเป็นสิ่งที่จำเป็นจะต้องพึ่งพากันและกัน อย่างเช่นการนำผลผลิตจากการขุดแร่หรือตกปลามาหลอมเพื่อทำเป็นไอเทมตีบวก หรือเสริม option ต่างๆ ภายในชุด และอาวุธของตัวผู้เล่น การเก็บเกี่ยวสมุนไพรหรือพืชต่างๆ มาปรุงเป็นอาหารที่จะกินเพื่อเพิ่มค่า status ต่างๆ และโดยแต่ละ skill ก็จะมีเลเวลของ skill เป็นของตัวเอง ยิ่งเลเวลของ skill สูงมากขึ้นเท่าไหร่ ไอเทมที่จะสามารถค้นหาหรือ craft ได้ก็จะมีระดับที่สูงมากขึ้นเท่านั้น โดยการเพิ่มเลเวลของ skill เหล่านี้ขึ้นอยู่กับการทำสิ่งนั้นๆซ้ำๆ เป็นการเก็บค่าประสบการณ์ของแต่ละ skill นั่นเอง ที่สำคัญ 1 ข้อคือในการอัพเลเวลหรือการทำ action ต่างๆ เกี่ยวกับการ life skill นั้นจำเป็นจะต้องใช้ stamina ซึ่ง stamina นั้นสามารถหาได้จากการผลาญ Odin Blessing ในอัตรา 1 ต่อ 1 Stamina เองสามารถเก็บได้สูงสุดอยู่ที่ 4,000 point ต่อมาถึงส่วนที่สำคัญในการฟาร์มอุปกรณ์อย่างระบบ raid หรือ dungeon รายวัน dungeon รายวันจะเป็น dungeon ที่ให้ผู้เล่น ได้ตามสู้บอสตามเลเวลของผู้เล่น โดยการ raid dungeon นั้นเราจะสู้กับบอสที่คุ้นหน้าคุ้นตาเป็นอย่างดีอย่างเช่น Golden Thief Bug Drake หรือแม้แต่บอสมัมมี่อย่าง Orisis ในการลง raid นั้นจะมี 2 ระดับแค่ยากและง่าย โดยของรางวัลที่จะได้รับก็จะแตกต่างกันไป หากโชคดีอาจจะจับได้การ์ด MVP กันเลยทีเดียว ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความท้าทายที่สนุกมากของตัวเกม หากเป็นผู้เล่นใหม่อาจจะต้องจับจังหวะของ skill บอสกันหน่อย เพื่อให้ผ่านไปได้อย่างง่ายดาย แต่ก็เป็นความเสี่ยงที่คุ้มค่าอย่างแน่นอนครับ และอีกหนึ่ง dungeon คือ Endless Tower หรือหอคอยร้อยชั้น ที่จะเป็นรางวัลรับ Soul และ Spirit ซึ่ง 2 อย่างนี้จะแบ่งได้เป็นสีทั้งหมด 5 สี แดง ฟ้า เหลือง เขียว และทอง โดยเจ้าวิญญาณเหล่านี้สามารถนำไปแลกเป็นไอเทมเพื่ออัปเกรดอาวุธ แลกเป็นสมุดสุ่มการ์ดหรือชุดเซตไอเทมประจำ dungeon แต่ถ้าหากไม่ต้องการนำไปแลกของเหล่านี้ก็สามารถเอาไปขายลงในตลาดได้เช่นกัน โดยวิญญาณแต่ละสีที่จะได้จากการที่เราเลือกเข้าวาร์ปและจะโผล่ขึ้นเมื่อเราผ่านทุกๆ 10 ชั้นของ dungeon นอกจากนี้ยังมีระบบของกิลด์ที่สามารถสร้างได้เมื่อเลเวลถึง 20 โดยระบบ skill นั้นจะมีหลากหลายฟังก์ชันด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็น Guild Order ที่จะเป็นเหมือน quest ประจำวันซึ่งสมาชิกแต่ละคนจำเป็นจะต้องทำเพื่ออัปเกรดเลเวลของกิลด์เพื่อปลดล็อกฟังก์ชันต่างๆ ทั่วไป แต่ที่เป็นเพชรน้ำงามของระบบกิลด์นั้นคือระบบอาวุธเงา เมื่อผู้เล่นเลเวลถึง 40 จะสามารถปลดล็อกฟังก์ชันนี้ได้เพื่อรับอาวุธเงา โดยอาวุธเงาจะเป็นระบบที่จะต้องทำตาม quest ต่างๆ ที่จะได้รับจากเทพธิดาภายในกิลด์เพื่อปลดล็อกหลาย ๆ อย่าง เช่นการลงกิจกรรม KVM ที่เป็นกิจกรรม PVP แบบ 5v5 ของสมาชิกกิลด์แต่ละกิลด์ซึ่งจะเป็นการเก็บแต้มกิลด์ยิ่งอันดับดีเท่าไหร่ยิ่งได้ไอเทมหรือ point ไปแลกของเยอะเท่านั้น โดยข้อควรระมัดระวังของระบบอาวุธเงานั้น ผู้เล่นจะต้องระมัดระวังและดูให้ดีว่าเราจะต้องใช้อาวุธแบบไหน เพราะถ้าหากรับอาวุธผิดชนิดมาอาจจะทำให้จะต้องทำ quest ใหม่ ซึ่งเสียเวลาโดยใช่เหตุ แต่มั่นใจได้เลยว่าผลตอบแทนที่ได้จากอาวุธเงานั้นคุ้มค่าแน่นอน ต่อเนื่องมาจากระบบอาวุธ มันก็คือเรื่องของการตีบวกหรือ Refine อาวุธภายในเกม ROX นั้นจะมีการตีบวก 2 ชนิดหลักๆ คือการ Refine และการอัปเกรด ซึ่งการทำทั้งสองอย่างนี้มีฟังก์ชันที่เรียกว่า Awakening จะทำการบวกโบนัส status ให้กับผู้เล่นเมื่อทำการ Refine และอัปเกรด จนเงื่อนไขยิ่งทำการตีบวกมากขึ้นเท่าไหร่ ยิ่งได้โบนัส status มากขึ้นเท่านั้น ในฟังก์ชันของ Awakening นั้น ไม่ได้มีแค่โบนัสการตีบวกอาวุธเท่านั้น ผู้เล่นสามารถนำการ์ดมาฝากไว้เพื่อปลดล็อกค่า status ต่างๆ โดยที่การฝากจะได้รับ status ต่างกันไป สามารถฝากไว้ได้ตั้งแต่การ์ด monster ธรรมดาจนไปถึงการ์ดระดับบอส MVP ระบบนี้ทำให้การ์ดธรรมดาธรรมดาที่ไม่ได้มีคนใช้ในเวอร์ชันปกติมีคุณค่ามาบ้าง มันก็ไม่ได้รู้สึกว่าไร้ค่าซะทีเดียวครับ และทีนี้ถ้าหากเบื่อๆไม่รู้อยากจะทำอะไรต่อขอแนะนำมินิเกม ที่จะเป็นกิจกรรมจัดเฉพาะจำกัดช่วงเวลา เช่น OX ที่จะเป็นการตอบคำถาม ความรู้รอบตัวและข้อมูลภายในเกม โดยจะมีการถามคำถามให้ผู้เล่นไปยืนในฝั่งที่ถูกต้อง โดยคำถามจะสุ่มไปเรื่อยๆ บอกเลยครับว่าเพลินดีครับ และนอกจากความสนุกแล้วยังได้ EXP และเงินเป็นของตอบแทนอีกด้วย หรือถ้าใครข้อมือแข็งก็สามารถแข่งงัดข้อกับผู้เล่นคนอื่นได้ วิธีนั้นก็ง่ายๆครับ ไปที่บาร์ประจำเกมเพื่อแข่งงัดข้อกับผู้เล่นคนอื่น โดยมียาเพิ่ม stamina เป็นของรางวัล เสริมไว้นิดนึงครับ ในแต่ละวันผู้เล่นจะสามารถชนะคนอื่นได้แค่เพียงวันละ 3 ครั้งเท่านั้น ถ้าหากงัดในครั้งที่ 4 ก็ไม่ได้รางวัลแล้ว เป็นแค่การตอบสนองความบ้าพลังของผู้เล่น ระบบตลาดนั้นมีด้วยกัน 2 ประเภทคือ ร้านค้าที่ตั้งจากผู้เล่นสายอาชีพ merchant ซึ่งร้านค้าประเภทนี้จะสามารถซื้อไอเทมได้ด้วยเงินเซนี ร้านค้าประเภทนี้จะทำได้ ทั้งการตั้งขายสินค้าหรือรับซื้อสินค้าจากผู้เล่นคนอื่น โดยอาจจะตั้งราคาถูกหรือแพงก็ได้ตามความต้องการ และร้านค้า Exchange Center หรือมันก็คือตลาดกลางที่ผู้เล่นสามารถนำสินค้าประเภทอาวุธชุดเกราะและไอเทมต่างๆจำพวกการ์ดหรือไม่ก็กระทั่ง rare item ต่างๆ โดยที่สินค้าทั่วไปจะสามารถซื้อได้ด้วยเงินค่าประเภทคริสตัล แต่หากเป็นของ rare item แล้วก็จำเป็นจะต้องใช้ค่าเงิน diamond และถ้าเป็น rare item บางชนิด ที่มันเป็นที่ต้องการมากๆ จะมีการนับเวลาถอยหลังเพื่อให้ผู้เล่นประมูลแข่งกัน ผู้ที่ให้ราคาสูงที่สุดก็จะได้ไอเทมชิ้นนั้นไป โดยคนที่ประมูลจะมีโอกาสเสนอราคาแค่เพียง 5 ครั้งเท่านั้น และผู้ที่เข้าชมการประมูลก็สามารถเชียร์ได้ด้วย ค่าเงินประเภท diamond สามารถหาได้ 2 วิธี วิธีแรกก็แน่นอนครับคือเติมเงินซื้อเอา diamond หรือนำคริสตัลหรือมันก็คือค่าเงินที่กล่าวไปแล้วไปแลกเปลี่ยนที่ Exchange Center ในหัวข้อของ diamond อัตราการแลกเปลี่ยนจะผันผวนไปตามกระแสของตลาดที่มีอยู่ตลอดเวลาทำให้ feeling ของพวกนี้เหมือนกับการเล่นตลาดหุ้นยังไงอย่างนั้นเลย และสิ่งที่ขาดไม่ได้สำหรับเกม MMORPG คือระบบของแฟชั่นที่จะให้ผู้เล่นเลือกแต่งตัวมากมายหลากหลายชนิด ให้ผู้เล่นได้เป็นผู้นำด้านแฟชั่นไม่ว่าจะเป็นชุดที่หลากหลายสไตล์หรือหมวกเครื่องประดับตามสไตล์ของผู้เล่นเองเลย และในเมื่อมันมีระบบแฟชั่นแล้วสิ่งที่ขาดไม่ได้อีกอย่างก็คือการถ่ายภาพครับ ซึ่งจะมาพร้อมกับลูกเล่นมากมาย ทั้งการใส่ฟิลเตอร์หรือติดสติกเกอร์ให้กับภาพถ่าย และการถ่ายภาพก็จะมีจุดถ่ายมากมายหลากหลายให้ตามหา เพื่อมาปลดล็อก achievement กันได้ด้วยครับ และนี่เป็นเพียงความสนุกเล็กๆน้อยๆที่รอให้ทุกท่านไปพิสูจน์ด้วยตัวเองใน Ragnarok X Next Generation และในโอกาสครบรอบ 6 เดือนของความสนุกที่ผ่านมาของ Ragnarok X กิจกรรมเฉลิมฉลองมากมายเริ่มต้นขึ้นแล้วครับ ด้วยการเปิดตัวพรีเซนเตอร์ประจำภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยจะมีดาราไทย 3 ท่านด้วยกัน ได้แก่ The Toys หรือธันวาบุญสูงเนิน ตีไม่แรงแสดงว่ายังเติมไม่พอ ต่อมาคือคุณก้าวสุภัสรา ผู้ที่เป็น Gamer อีกหนึ่งท่าน และคุณแพตตี้อังสุมาลิน สาวในฝันชาว Gamer หลายๆคน มาร่วมเฉลิมฉลองใน TVC ฉลองครบรอบ 6 เดือนของ ROX และที่พิเศษสุดๆในครั้งนี้สำหรับ The Toys ยังได้เขียนเพลงประกอบให้กับ MV ของเกม ROX ที่เขาจะไปปรากฏในเกมอีกด้วย โดยที่แฟนของทั้ง 3 ท่านนี้จะได้พบกับพวกเขาใน Rune Midgarts ในรูปแบบของ NPC อีกด้วยครับ
ดันเจี้ยนใหม่ฉลองครบรอบครึ่งปี บททดสอบแห่งมายา
ต้องมีคุณถึงจะชนะ รีบมาช่วยพวกเราใน ROX กันแล้ว
และนั่นคือทั้งหมดของ Ragnarok X Next Generation และถ้าใครอยากสนับสนุนพวกเราจริงๆ ก็สามารถกดปุ่มสมัครสมาชิกได้ เราได้เพิ่มขั้นต่ำมาเพียงเดือนละ 20 บาทเท่านั้นครับ แต่ถ้าใครอยากดูวิดีโอก่อนใครเพื่อนก็สามารถสมัครแบบ 50 บาทก็ได้ครับ หรือจะสมัครแพงมากกว่านี้ก็ไม่ว่ากันครับรักนะครับ สุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณที่รับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราต่อไป รักน้อยๆแต่รักนานๆนะจ๊ะ สำหรับวิดีโอหน้าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรทำไมไม่ลองกด Subscribe และสั่นกระดิ่งทิ้งด้วยล่ะครับ เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าสำหรับครั้งนี้ สวัสดีครับ